ยังเคลื่อนไหวหน้าบลายไม่ได้ แร้งอยู่ต่ำ แต่ไม่ยอมลงเล่นลมแล้วตอนนี้ แร้งมุ่งหน้าสู่บลาย ต่ำระดับลงอีก1 เมตร มุ่งหน้าสู่บลาย ต่ำลง50 เซน ขอให้โชคดี
ปีนี้ผมมารอบที่3แล้วครับ สองครั้งที่แล้วนี่ไม่ได้ มาแล้วปรากฏว่าไม่ตรงวันที่เขาลงครับกระดวงไม่ค่อยดี ก็เลยอันนี้เป็นหนที่3แล้วได้แบบโอ้โหแบบสวรรค์แล้วฮะทั้งแสงก็สวยตัวแรงก็ ถือว่า action ดีครับตัวนี้ถือว่าโอเคพอใจครับวันนี้พอใจมาก
ทุกคนก็รวมทั้งผมแล้วก็ต้องตั้งใจอยู่แล้วครับว่า ถ้าเขาลงตรงไหนเราก็ต้องหาจนกว่าสตาฟจะส่งสัญญาณว่าโอเคเราถ่ายได้แล้ว เพราะว่าหนึ่งมันต้องมีกฎกติกามารยาทในการถ่าย ไม่ใช่ว่า <coughs> จะถ่ายยังไงก็ได้เพราะว่า แร้งนี่น่าจะเป็นสัตว์ที่ระแวง หลายๆอย่างมากครับผม
ห้องของการตัดสินใจของแต่ละคนล่ะว่าเราจะ ลั่นชัตเตอร์เลยไหมแต่ว่าเราก็อยากให้แร้งเนี่ยไม่ตกอกตกใจ ในตัวผมเอง ผมก็รอจนถึงเกือบใกล้พื้น แล้วถึงจะลั่นชัตเตอร์ไปนะ ก็ถือว่าได้มาสองภาพตรงจังหวะนั้น
จุดเริ่มต้นนะครับเกี่ยวกับการเริ่มต้นจากได้เหยี่ยวอพยพมากกว่าครับเพราะว่า เหยี่ยวอพยพมาทุ่งใหญ่ปากพลีของเราหลังจากที่เรานำอาหาร มาให้นกเหยี่ยวพื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนาข้าวนาปีนะครับเมื่อ ชาวนาหรือเกษตรกรเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะวิทย์บ่อปลาซึ่งเขาเรียกว่าปลานานะครับตามหนองต่างๆ ก็จะมีการนำปลาไปแปรรูปนะครับ นี่หัวปลานะครับชาวบ้านก็จะต้องเอามานำมาทิ้ง ผมก็เลยแนะนำให้มาทิ้งให้ นกเหยี่ยวอพยพในสวนนี้ เห็นพฤติกรรมของนกนะครับคือ 1 ไม่เข้าไปรบกวนชาวบ้าน ในชุมชนนะครับ 2 คือช่วยปราบประชากรของหนูนาซึ่งเป็นอาหารของนกนักล่านะครับที่จะกัดกินพืชไร่หนูนาจะชอบกัดกินต้นข้าวนะฮะของชาวนา
อันนี้ต้องยกให้ชุมชนปากพลีครับ เพราะมีการจัดการในเรื่องของ ในการฟีดอาหาร และก็ บริเวณรอบๆดงป่าเหยี่ยวนะครับ ป่าเหยี่ยวตรงนี้เมื่อปี 2552 ตอนผมเข้ามาแรกๆนะครับ จะไม่เป็นในสภาพนี้นะครับ ถนนหนทางยังแคบๆ แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ช่วงนั้นจะมีเหยี่ยวดำมาแค่ 20 กว่าตัว จากนั้นก็จะมีอินทรีเข้ามา จากนั้นก็จะจาก 20 ตัวก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เป็นร้อย เป็นพันนะครับ อินทรีจากเดิมที่เคยเห็น 2-3 ตัว ก็ปัจจุบันก็เพิ่มเป็น 50 ตัว